สวัสดีแฟนเพจ Lenso Wheel ครับ วันนี้ริวอยู่กันที่สนามคลอง ห้า ครับ ในงาน Lenso SUV Speed Drag Party สองพันยี่สิบสี่ ครับ
เปิดประมูลล้อชุดนี้นะคะเป็นล้อ Venom วี ที เจ็ด SUV Society Limited Edition หนึ่งหมื่นสองพัน ค่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน ค่ะ สู้ไหม หนึ่งหมื่นหกพัน ค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพัน หมื่นแปด สองหมื่น เอาสิ สองหมื่นสองพัน ค่ะ สองหมื่นสองพัน มีใครสู้อีกไหม สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน อ่ะไปค่ะ สองหมื่นเก้าพัน บาท เปิดตัวล้อลายใหม่ของเราค่ะกับ Venom วี ที เจ็ด นั่นเองนะคะเปิดประมูลล้อชุดนี้นะคะเป็นล้อ Venom วี ที เจ็ด SUV Society Limited Edition ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะคะเงินนะคะที่เราประมูลได้ทั้งหมดเราจะเอาไปบริจาคนะคะที่บ้านรื่นสุขเริ่มที่ หนึ่งหมื่น บาทบิดละ ห้าร้อย ค่ะท่านแรกใส่มาเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน ค่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน ค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ะ เท่าไหร่สู้ไหม หนึ่งหมื่นหกพัน ค่ะ หมื่นแปด หมื่นแปด สองหมื่น เอาสิ สองหมื่นสองพัน ค่ะ สองหมื่นสองพัน มีใครสู้อีกไหม สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน อ่ะไปค่ะด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าหลังมีไหมจ๊ะมีใครสู้อีกไหม สองหมื่นหกพัน ค่ะ สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ สองหมื่นแปดพัน ค่ะ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่าไหร่ สามหมื่น บาทโอ้โห คุณพี่ โอ้โห สามหมื่นสองร้อยครั้งที่หนึ่ง สามหมื่นสองร้อยครั้งที่สองและสามหมื่นสองร้อยครั้งที่สามเย้ สามหมื่นสองร้อยบาทนะคะเย้นะเอาขอเสียงปรบมือ สุดยอดขอบคุณพี่เฟิร์สด้วยนะคะ Lenso มีรางวัลพิเศษมาแจกให้นะคะเป็นยางฟีนิกซ์นะคะยางลายลูกศรมาแล้วศูนย์เก้าสองอ่ะเอ้ วาสนาผู้ใดหนออยู่ไหนจ๊ะ ร่วมสมทบทุนทำบุญเนี่ยที่บ้านรื่นสุขเนี่ยโพสต์ละเจ็ดบาทนะพี่ๆในการถ่ายภาพที่บูธของเราโพสต์หนึ่งเนี่ยจะได้เจ็ดบาทนะคะเราก็จะไม่หักค่าใช้จ่ายแล้วก็เอาไปร่วมกันทำบุญนั่นเองนะคะ